สวัสดีค่ะคลิปสองเนาะ เมื่อกี้คุณสุพูดเรื่อง การแต่งตัวของหุ่นนะคะ ในวันจันทร์เนาะแล้วก็การแต่งตัวของคุณสุตอนนี้เรามาพูดถึงผ้าถุงนะคะว่าถุงที่คุณสุใส่ให้ให้ให้ ให้ ให้แฝดนาง นะคะ เป็นไทยลือปักนะคะ ตัวนี้ก็คือผ้าดีมากแล้วก็ต้นทุนแพงมากคุณสุมาขายเท่าทุนนะคะ ตัวนี้เขาเรียกบัว หงหงปักนะคะ เอมันถือสิลูก หงหงปัก ตัวนี้เป็นสีขามนะคะ ไม่ใช่สีดำนะคะ เป็นขามนะคะ เห็นไหม สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ ตัวขึ้นไปตรงตีนจบ เห็นไหมคะ ดูตีนเขา เห็นไหมคะ สวยมากเลย ผ้าหนามาก เป็นของไทยลือนะคะ ก็ปักมานะคะ สองร้อยยี่สิบบาท อันนี้คือสีขามนะคะ โอเค สีขามคุณสุมีสองผืนนะคะ สุมีสองผืนเนาะ ตอนนี้คุณสุจะพูดถึงสีไผ่ คือสีนี้นะคะ สีไผ่โอเค สีไผ่ก็คือ มันนี่เลย สีไผ่ก็คือสีนี้ นะคะ อ่า หงนี่เขาปักก็คือ เป็นสีเหลืองกับสีชมพูเห็นไหมคะ บัว บัวสวรรค์แล้วก็หงฟ้านะคะ ปักได้สวยมากเอางานปักเข้าไปใกล้สิลูก เห็นไหมคะ ปักได้สวยมาก สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ โอเค สองร้อยยี่สิบบาทก็คือคุณสุ ถ้าผืนเดียวคุณสุขอส่งยี่สิบบาทค่าส่ง ถ้าสี่ผืนคุณสุส่งฟรีนะคะ แต่นี่ว่าด้วยสีชมพูนะคะ ชมพูหวานๆนะคะ พรุ่งนี้จะใส่ให้หุ่นนะคะ เป็นเห็นไหมคะ หงส์แล้วก็บัว นะคะ ปักได้สวยมาก ดูตีนเขานะคะ สองร้อยยี่สิบบาทสี่ผืนก็ส่งฟรีนะคะ มันสุมีทั้งหมดนะคะ สีชมพู ถ้าใครจะต้องการแพ็ค สาม สามผืนนะคะ มันสุมีสามผืน แล้วก็ อีกชมพูหนึ่งก็คือชมพู อมม่วงนะคะ นะคะ แต่อีกแต่มันเป็นลายบัว เห็นไหมคะ ปักแต่บัว ปักแต่บัวอยู่ในวงล้อมเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ โอเค โอเคจ้ะ ชมพู ชมพูหงนี่มีผืนนะคะ เป็นสี่ผืน แต่อันนี้ชมอีกลายนะคะ แต่อมม่วงนะคะ เอามีสองผืนนะคะ มีสองผืน โอเคนะคะ ใครจะเอาเป็นคู่ ตอนนี้ก็ไปสีส้มเลยนะคะ เอาชมพูหมดแล้ว สีส้มอิฐ ส้มอิฐวันนี้ก็ใส่ได้นะคะเห็นไหมคะเพราะเขามีเหลือง นะคะใส่กับเสื้อตัวนี้ได้ ส้มอิฐนี่เขาจะมีเหลืองนะคะบัวบัวกับหงหงหงเป็นส้มบัวเป็นชมพูนะคะเป็นสีปักนะคะ โอเค สองร้อยยี่สิบบาทนะคะคุณสุมีสองผืนนะคะ โอเค ผ้าอบแห้งเรียบร้อยนะคะไม่มีตำหนิ สวยทุกผืนนะคะนิ่มทุกผืนแล้วก็ ใส่สบายมากตัดออกมาสวยมากนะคะ อันนี้คือสีดำสีดำเขาจะตีนแดงเห็นไหมคะหงเขาก็จะบัวก็จะแดง หงเหลืองเห็นไหมคะ อันนี้สวยค่ะสีดำ สีดำมีผืนเดียว ดำกับกรมท่าสวย นะคะ โอเคเพราะว่าบัวเขาแดงตีนเขาแดงโอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ อันนี้ส้มอิฐไปไปรวมกันหน่อยแล้วส้มอิฐคุณสุมีสาม มีสามผืนนะคะ โอเค ขายเร็วๆ ขายง่ายๆตอนนี้มาพูดถึงผ้าถุงที่คุณสุใส่นะคะ ผ้าถุงเชียงใหม่ ขาไหมแม่นะ ผ้าถุงเชียงใหม่นี่ก็คือ คุณสุขายแค่ร้อยแปดสิบบาท นะคะ เอา จี ซี นะคะเวลาใส่ก็ดูเรียบร้อยเห็นไหมคะก็ต้องใส่เรียบร้อยเพราะว่าเสื้อเราเรียบแล้วเรามาใส่ลาย ก็โอเคนะคะ ก็ เราเริ่มต้นจาก สี เขียวเลย เขียวหัวเป็ด เขียวหัวเป็ด ก็จะลายแบบคุณสุดเลยนะคะคือเราจะไม่พูดเรื่องลายเราพูดเรื่องสีโอเคร้อยแปดสิบบาท สิบผืนรุ่นไปคุณสุดส่งฟรีนะคะ แล้วก็ ม่วง นะคะ ม่วง ดูคิดเขา นะคะของเชียงใหม่ แล้วก็น้ำตาลตัวที่ ของคุณสุใส่ น้ำตาลทองนะคะที่คุณสุใส่นะคะ แล้วก็สีเทา สีสีนะคะ สีเทา สีเทาสีผู้ดีตัดออกมาสวยมากค่ะสีเทา วัยรุ่นเขาชอบเอาไปตัดใส่ แล้วก็สีน้ำตาลหัวมัสตาร์ด น้ำตาลกลางหัวมัสตาร์ดคนละสีที่คุณสุใส่นะคะคุณสุก็จะใส่สีน้ำตาลทอง อันนี้เป็นน้ำตาลเข้มแล้วก็หัวมัสตาร์ดนะคะ อันนี้ก็คือสีเหลืองตีนแดง ยอดฮิตของเชียงใหม่ นะคะอันนี้คือ สีเหลืองตีนแดงก็ขีดแดง โอเคเอามา เอามาตั้งๆเลย แล้วก็ ไปเร็วเลยเพราะมันเยอะ สีฟ้า ฟ้านี่ฟ้าตัวจริงเขาจะ ฟ้าอ่อนๆนะคะเสื้อมันจะฟ้าเข้มฟ้า เห็นไหมคะ คนละฟ้าฟ้านี่ก็จะฟ้าเหมือนมิ้นๆหน่อยนะคะ แล้วก็สีแดง สีแดงหัวหัวดำตีนดำ นะคะ สีแดงหัวตีนดำ แล้วก็ สีดำ หัวแดงตีนแดง นะคะทุกผืนสวยหมดนะคะอันนี้ก็สวยอันนี้สวยมากค่ะ อันนี้สวยนะคะวัยรุ่นใส่ได้สบาย แล้วก็สีดำ ดำก็คือดำทั้งผืนนะคะ ไปงานขาวดำได้สบายร้อยแปดสิบบาทไปงานขาวดำได้สบาย ไม่ตัดก็ได้นะคะเย็บตรงใส่ได้เลยเขาทอแน่นมากนะคะ แต่ถ้าตัดคือมันสวยไงมันอัดผ้ากาวต้องอัดผ้ากาวแบบบางหน่อยเพราะว่าผ้าถุงเขาหนาแล้ว อันนี้สียอดฮิตสีพอดี นะคะครีมครีมชมพูนุช ครีมชมพูนุช โอเค สิบผืนส่งฟรีผืนเดียวร้อยแปดสิบบาทค่าส่งก็ คุณสุคิด สามสิบบาท อันนี้เทาหัวแดงตีนแดงนะคะตัวนี้เขาสวย อันนี้คือสี ปูนแดง สีปูนแดงค่ะ ไม่วางเทาแล้วหรอก อันนี้ปูนแดงนะคะยอดฮิตรู้สึกขายดีขายที่สิบห้าผืนยี่สิบผืน นะคะ ขอบคุณ ที่เหมาไปให้เพื่อนเขาไปให้ของขวัญเพื่อน ก็ เป็นตระกูลเดียวกันนะคะผ้าเดียวกัน ก็สีขาวทองนะคะ ใคร แล้วก็สีน้ำตาลที่ขายเมื่อวานนะคะ เป็นผ้าเดียวกันนะคะเป็นของเชียงใหม่แต่คนละลายอันนี้เป็นลายใหม่นะคะเขาเริ่มออกมาใหม่ โอเค จบหมด หมดแล้วค่ะ อันนี้ วันนี้พูดเรื่องเสื้อถัก สองตัว ที่เสร็จแล้วก็ <laughs> ขายเชียงใหม่พอใส่เชียงใหม่ก็ขายเชียงใหม่นะคะแล้วก็ใส่ไทยลื้อก็ขายไทยลื้อนะคะไทยลื้อสองร้อยยี่สิบเชียงใหม่ร้อยแปดสิบนะคะก็ทักมานะคะใครเข้าดูคุณสุ วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่เดือนเดือนสิบนะคะก็ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคุณสุยืนให้ดูอีกทีหนึ่งว่าผ้าถุงเชียงใหม่ใส่กับเสื้อถักมันโอเคแค่ไหนส่วนเสื้อคุณสุก็ขาย อ่า L M S ถักต่อแขนต่อชายแปดร้อย เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เก้าร้อยแขนสองชั้นนะคะแล้วไง ก็ทักมานะคะเลือกสีเลือกเลือกสีแล้วก็แคป มาว่าเอาลาย ใบโพธิ์เอาอะไรดอกมะลิอะไร ช่อ ช่อชมพูหรือว่าอะไรสามเหลี่ยม อะไรอะไรก็บอกมานะคะอะไรผักมันคือมีหลายๆนะคะรู้สึกก็ถักเป็นหลายๆก็ตัวหนึ่งก็ประมาณวันครึ่งนะคะ จะยืนให้ดูนะคะ ออกมาคือเราไปงานได้นะคะก้าผมหน่อยแล้วก็ปักกิ๊บ นะคะ ปักกิ๊บแล้วก็ ไปงาน ไปงาน ให้ปักกิ๊บให้เข้ากับสีเสื้อก็ถุงก็ drop สีลงไปนะคะเพื่อว่าสีมันเข้มสีมันแจ๊ดอยู่แล้วแล้วก็ drop สีลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะถักให้เสร็จนะคะ นี่ก็ เดี๋ยวถ้าใครเอาก็ถักชายถักแขนเพิ่ม ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าถ้าใครจะรับก็ ก็บอกนะคะ โอเคเดี๋ยว ถ้างั้นคุณสุก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่งต่อ คุณสุก็จะ อ่า จบคลิปที่สองแค่นี้นะคะธรรมรักษานะคะเพราะว่าแสงแดดออกแล้วสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ